สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เฮียเอาเบื้องหลังจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี EP 210 ตอนเพลิงโลหิตมาให้ชมกันครับ ห่างหายกันไปนานกับของขลังของพี่เต้ไหนว่าจะไม่พกของมีคมมาแล้วไงลูกพี่ เห็นไอ้เหน็บอะไรมาวะอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ถุงปากกา
ฮะ
ถุงปากกาของยี่ห้อแมงดาวมันสวย
นี่ขโมยลูกมาป่ะ
พกมีด เฮ้ยอันนี้ซื้อเอง
ด้วยเหตุอันใดถึงพกมาไหนบอกว่าเลิกพกพวกนี้แล้ว
ใช่ พวกนี้แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ดีวันเนี้ยตอนแรกกะว่าแบบ
อืม
ธรรมดา
อืม
แต่ไปมา อยากกันนั้นเลยเผ
อืมื่
อได้บันเทิงคือหลวงพ่อเดิมเนี่ยถ้าจะพูดแบบเชิงประนีประนอมเนี่ยหลวงพ่อเดิมท่านก็จะประนีประนอมแต่ว่าไม่ค่อยจะเขาเรียกอะไรอะพวกผู้ผีวิญญาณนู่นนี่นั่นก็จะค่อนข้างเกรงหน่อย
อืม
แต่ส่วนใหญ่ที่พกไปทุกที่จะเป็นหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน
อืม
แต่พอดีเคสนี้รู้สึกว่าเลยติดหลวงพ่อเดิมมา
เท่าไหร่เนี่ย
อย่าถามราคาเดี๋ยวหัวแตก <laughs> อ๋อตกใจอันนี้350
ไม่ไอถุงปากกาเท่าไหร่ อ๋อโอเค
ส่วนสายสิญจน์ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ไปพรีมาเรียบร้อย
อ่า สายสิญจน์อะไร
ก็ที่รู้ๆกัน
เอาแก้วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
นี่เราไปดิวอะไรกับสับปะเหร่อมาปะ
ก็ขอบ้างนิดหน่อยว่าแบบ
อ๋อ
ถ้ามีเด็ดๆก็เอามาฝากบ้างนานๆพกทีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพกแล้ว
อืม
กลัวตำรวจเรียก
คาใจกันมานานกับที่มาของชื่อสิ่งนี้ครับน้ำมันพราย ต่อให้ไม่ได้รู้จักเรื่องไสยศาสตร์ดีขนาดไหนเราต้องได้เคยได้ยินคำนี้
อืม
น้ำมันพรายตามที่ความรู้อันน้อยนิดของผมมีมาเนี่ย
อืม
น้ำมันพรายน้ำมันคือน้ำมัน
อืม
พรายเนี่ยผีพรายมันเป็นผีน้ำแล้วทำไมมาล่าน้ำมันพรายกันบนบกวะ
ไม่ พายในที่นี้มันเขาเรียกว่าโหงพาย
อือฮึ
เรารวบคำกล่อนคำ
อือฮึ
น้ำมันโหงพราย เราก็กล่อนเหลือแค่น้ำมันพาย
อ่าฮะ แล้วโหงพรายคืออะไร
โหงพายก็คือพวกที่ดวงจิตดวงวิญญาณที่เขาตายโหง
อ่าฮะ
ที่เขาตายโหงไปบางทีเขาต้องการให้เฮี้ยนก็เช่นเอาผู้หญิงท้อง ที่ตายทั้งกลมมาอะไรอย่างเงี้ยไปพลีเอามาอย่างที่บอกครับต้องพลีเอามาไม่ใช่อยู่ดีไปลอน
พลีคืออะไร
พลีคือ ไปทำการขอกันในป่าช้า
อ๋อ
เพื่อที่เอามาแล้วก็เอามาทำตามกรรมวิธีเคี่ยวมันก็ว่าไป
ทุกวันนี้ยังมีอยู่จริงไหมน้ำมันพราย
มีอยู่แต่จะได้ใช้ได้จริงหรือไม่ได้จริงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อแต่ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
พี่มีไหม
ไม่มีโอ้มีมีดหลวงพ่อเดิมจะมีน้ำมันพายจะอยู่ไหมล่ะเนี่ยผีก็ไม่อยู่สิ
ไม่มี เออ มีไหม
มีสวัสดีครับ
มีอะไร
ว้าว
Location วันนี้ถ่ายไปถ่ายมาเหมือนอยู่อยุธยาซะอย่างนั้นน่ะ
วันนี้เราอยู่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่อยุธยาป่ะครับตอนนี้
ทำไมอะพี่
ผมนึกว่าโรตีสายไหม
ตรงไหนค่ะสีเขียวกับแผ่นโรตี
ใช่ครับไม่เป็นไรถ้าขาดสีเขียวผมจัดการให้ได้
ตรงไหน
อ่ะดีดนิ้วสักทีหนึ่งหนักเพิ่มงานให้ตัวเองแล้วกลัว
ถือว่าเป็นบุญตาของเราครับวันนี้เพราะเราจะได้เห็นเจ้ากรรมนายเวรของออฟกันจะไปเลย
คุณออฟเหมือนมีอะไรตามนะ
เจ้ากรรมนายเวร
เหรอฮะ
ช่วงนี้ชีวิตแย่เจ้ากรรมนายเวร
รู้สึกเหมือนมีอะไรตามหลังตลอดเฮ้ยเห็นมือแล้ว เห็นมือแล้ว
ดูดิน่ากลัวมาก เกลียดพี่กิต
และแล้วก็ถึงไคลแม็กซ์ของวันนี้ครับคงไม่พ้นเรื่องของกินอยู่แล้วแหละแต่ให้ตายเหอะวันนี้ของดีจริง
ๆมันต้องเติมพลังงานกันก่อนถ่ายทำวันนี้เขากินพร้อมกันมันก็ต้องแบบ จังหวะเราเขากินเราจะถ่ายสุดท้ายเราแบบเขากินเสร็จเราจะกินต่อเขาก็แบบเกรงใจเดี๋ยวจะถ่ายทำต่อไม่ได้ไง
บ่นเลยอีเฟิร์ส
แต่ในระหว่างพูดนี่มือยังสาวอยู่นะ
ใช่ครับ
สีผมนี้กับสีปลาแซลมอน
เนี่ยเหมือนคุณแอร์เขาทำสีผมมาต้อนรับที่นี่เลย เหมือนรู้อ่ะ คุณเอา
กินได้กิน
กุ้งได้เหรอ
อันนี้มันยังไม่เป็นสีส้ม
เหรอ นี่ใช้หลัก
ใช่
เป็นตัวนี้เหรอ
ฉันแพ้ไคตินฉันต้องใครฉันแพ้ไคติน
มันอยู่ที่ความต้องการจะกินไม่กิน
ใช่
ก็คือยังไม่ส้มก็เลยกินได้
เออ
เหรอ
ในขณะที่คนอื่นกินเสร็จพร้อมทำงานแต่เหมือนจะยังมีคนไม่จบงานล่ะครับ
อิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้วค่ะ
พร้อมทำงานนะ
พร้อมทำงาน
แต่เหมือนยังมีคนไม่พร้อมนะ
หันไปดู พี่บอกว่าเอ้ยน้องเดี๋ยวเหมาหมดเลยบอกว่าไม่เอาครับพี่ผมอิ่มแล้วสักพักแม่งเหมาหมดอยู่ดีอะ อะไรไหมจริง
ๆกำลังกินกำลังนอนไอ้หนู
ครับ
ไม่อิ่มอีกเหรอลูก
ยังไม่อิ่มครับผม
เฮ้ยกูไปเล่นไปเขาอิ่มกันหมดแล้วนะ
ที่นี่เขาทำอาหารอร่อยมากครับผม
เฮ้ยแม่
มีคนยืนยันว่าอร่อยขนาดนี้ไปตามสั่งซื้อกันได้ที่เพจแซลมอนไทยแลนด์กันนะจ๊ะ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ
อยู่ๆเด็กฝึกงานของเราก็มีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะไหนไหนเล่าให้เฮียฟังหน่อยซิ
เพราะว่าพี่กิตทักค่ะว่าเอ้ยทำไมหน้าใหญ่จังหนูก็เลย
นะมันเสียเซลล์อะนะซึ่งจริงๆก็ไม่ขึ้น
ขึ้นจริง
พอดีผมมีเด็กฝึกงานคนหนึ่งที่เขากำลัง เครียด กับการที่ว่ามาฝึกงาน2 เดือน น้ำหนักขึ้นไปโลกว่าแล้ว
เอาตรงไหนมาอ้วน
เหรอ เรามีเทคนิคอะไรสอนเขาไหม
เทคนิคเหรอ
เบื้องต้นสำหรับคนที่คุณที่ทำได้เกือบ10 กิโล
เฮ้ยอาทำไป13 กิโล
เฮ้ยพูดไปเล่นมา
พูดจริง
13 กิโลเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเลย ให้กำลังใจกับคนที่อยากลดน้ำหนักหน่อย
ใจสำคัญก่อนเลยถ้าตั้งมั่นว่าจะลดความอ้วนเนี่ย อาหารนะ 90% ออกกำลังกายอ่ะ 10%
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
พูดจริง
พูดถึงหมู่อาหารนี่สำคัญ
สำคัญ
ต้องครบ5 หมู่นะ
ต้องครบ5 หมู่
ถึงจะอดยังไงก็ตามแต่เราต้องกินให้เพียงพอ
ใช่ไม่ได้เอาแต่โปรตีนอย่างเดียวไม่ได้นะแอร์ไขมันทุกอย่างแอร์กินหมดนะ
ผมกินวันละมื้อ มื้อใหญ่ วันละนู่นแต่ภาพไปกิน
มันยังไม่เสร็จ
เห็นไหมบอกแล้วมันเหมาหมดโต๊ะ
มึงยังไม่อิ่มอีก
เทปก่อนสุดท้ายของเด็กฝึกงานทั้งสองคนของเราตื่นเต้นป่ะจะฝึกจบแล้วเนี่ย
รู้สึกดีไหมที่จะจบกันแล้ว
ที่สุด
ดีครับดีใจครับ ขอเกรดแล้ว
ไม่ฝึกเสร็จมึงคิดว่าจะผ่านกันไหม
ฝึกเสร็จก็ถ้าพี่เฟิร์สประเมินดีเดี๋ยว มีรางวัล
ตรงตัวนะไอเนี้ยต้องสวยหนักหน่อย
ไอเนี้ยแววออก
ตัวนี้ต้องสวยหนักหน่อยตัวนี้
สายมือโดนหนัก
เตรียมไว้เหลืออีกเทปหนึ่ง ภาวนาให้เทปหน้า
ขอให้อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
อ๋อปริมณฑลจากไหนเชียงใหม่
พี่ว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้
ส่งท้ายอ่ะส่งท้ายอาจจะเป็นเพชรบูรณ์ ปริมณฑล
และนี่ก็เป็นเบื้องหลังทั้งหมดของรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี EP 210 ตอนเพลิงโลหิต สัปดาห์หน้าเป็นดั่งที่น้องๆฝึกงานหวังไว้ ถ่ายใกล้ๆในเมือง แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้อย่างกับในละครหลอนแน่ <laughs>